อ่าก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับ KengSparker TV นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเอ่อเกี่ยวกับปลั๊กอิน Authme นะครับ ปลั๊กอินนี้ก็แบบว่าสร้างรหัสผ่านแล้วก็แบบว่าเผื่อป้องกันรหัสนะครับ แบบว่าเราเล่นอยู่ในเซิร์ฟเวอร์เราไม่มีรหัสก็กลัวโดของอะไรเนี่ยเออเป็นเป็นไปได้นะฮะคือมันป้องกันรหัสเอ้ยป้องกันคนขโมยได้นะฮะคือเราสร้างรหัสด้วยตัวเอ่อตัวของเราเองนะฮะ คือเราจะเข้าเอ่อเซิร์ฟเวอร์ตอนไหนก็ได้นะครับอ่าชื่อปลั๊กอินก็ Authme ครับเป็นอูโตใช่ปะเขาอ่านว่า Authme เหรอเออนั่นนะประมาณนั้น นี่ Authme สวิตเขาบอกว่ามีเอ่อ on off enable อะไรวะ disable อ่านไม่ถูก ส่วนน้องน้องเอ่อคนไหนถามมาหลายคนว่าเอ่อโหลดมามันไม่ติดหรือว่าโหลดมาตรงเวอร์ชันแล้วมันไม่ติดเออเนี่ยเราให้เราพิมพ์เอ่อตรง Google ว่า Bukkit Authme แล้วก็กดอันแรก โอเค รอมันแป๊บนึง <coughs> อ่าพอมันเข้ามาอย่างนี้เราก็หาเวอร์ชันมันเลยนะ นี่เวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง นะครับ ของผมไหนวะนี่ หนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง เอ่อน่าจะอันนี้นะครับ เพราะว่าคนยอดวิวดาวน์โหลดนี้น่าจะเยอะ อันนี้นะครับ หนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง อ่าก็โหลดไป พอโหลดเสร็จมาแล้วใช่ปะครับ พอโหลดเสร็จมาอ่ะแป๊บนึงโหลดเสร็จมาครั้งแรกมันจะอยู่ในของน้องๆ บางคนมันอยู่ในไฟล์ดาวน์โหลดไปนึงไฟล์ดาวน์โหลดอย่างนี้อย่างเป็นอย่างนี้ใช่ปะมันเป็นไฟล์อย่างนี้ ให้เราดึง เอ้ย ให้เราลากเข้ามาไฟล์เซิร์ฟเวอร์ของเรา แล้วก็กดไปที่ไฟล์เซิร์ฟเวอร์ของเรา แล้วก็กดไปที่เอ่อปลั๊กอินนะครับ แล้วก็ลากเข้ามาเลยนะ แล้วก็รันเซิร์ฟ มันก็จะได้ไฟล์อย่างนี้ นี่ Authme แล้วก็ปลั๊กอิน Authme ส่วนวิธีใช้ไปหนึ่งนะ พอเรารันแล้วมันได้ไฟล์ Authme อย่างนี้ใช่ปะวิธีใช้ไปหนึ่งอืมไหนวะเข้าเซิร์ฟอ่าสมมุติผมเนี่ยสมัครไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะแก้ไขอ่ะไปหนึ่งพิมพ์ในตัวรัน ผมเนี่ยจะสมัครใหม่ฮะอ่าครั้งแรกอ่ะที่เราเข้าเซิร์ฟเวอร์มามันจะให้เราสมัครก่อนนะอันนี้ผมสมัครไปแล้วหนึ่งผมต้องเอ่อทำใหม่อ่ะเป็นนึงนะครับ อ่าเป็นหนึ่ง ผมต้องออกเกมเข้าใหม่เลยนะ เพราะว่าผมจะเอ่อทดสอบนะครับว่าเราเข้าเกมครั้งแรกมันจะเป็นอย่างไรอ่ะ พอเราเดี๋ยวนี่เซิร์ฟเวอร์ของผม อ่ะกดเข้าไป เราเข้าเกมมาครั้งแรกโอเคนะ มันจะขึ้นอย่างนี้นะ เนี่ยให้เราว่า please register with register password confirm password คือมันจะให้เราสมัครรหัสนั่นแหละ เออแล้วก็ เอ่อพิมพ์ว่า slash register แล้วก็ password ของเรานะครับ ผมจะใส่อะไรก็ได้นะ ใส่เนี่ยสมมุตินะ ผมจะใส่ว่า สอง สอง สาม สาม แล้วก็ A สอง สอง สาม สาม A พิมพ์สองครั้งนะอ๋อไอ้สัส ถ้านานมันจะหลุดนะครับ พิมพ์สองครั้งนะ โอเค เอาใหม่ slash register สอง สอง สาม สาม A สอง สอง สาม อ่า พิมพ์สองครั้งมันบอกว่ามี แบบให้ confirm เลย เออ แล้วก็กด enter ไป อ่า มันจะขึ้น ไม่ใช่ว่ามันจะขึ้นอย่างนี้นะ คืออันนี้ผมแก้มาฮะ วิธีแก้ง่ายๆเลยครับผม คืออยากให้ขึ้นว่าเออยินดีต้อนรับเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ยังไงก็ได้ หรือว่าจะแก้ที่แบบว่า จะแก้ตรง register นี่ว่าเป็น เออจะแก้เป็นสีอะไรก็ได้ เดี๋ยวแป๊บนึง กดไปที่ไฟล์เซิร์ฟเวอร์ของเรานะ แล้วก็กดคำว่าไฟล์ Authme แล้วก็ config น่าจะ config มัน <laughs> ผมไม่มั่นใจ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ กดผิดอัน นี่ welcome นี่นะครับ คืออันนี้แหละ อันที่ผม เนี่ย ที่ผมสมัครรหัสเสร็จเมื่อกี้เห็นป่ะเนี่ย มันจะบอกว่ายินดีต้อนรับฮุโกะเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ เออ นี่แหละของผมพิมพ์ กดมาที่ welcome นี่แหละ แล้วมันก็จะขึ้นอย่างนี้นะ เราจะใส่อะไรลงไปก็ได้ครับ แล้วแต่คุณนะครับผม ส่วนที่ว่าแก้ไขสีตรง Register Login อะไรเนี่ย มีนะครับ อันนึง น่าจะอันนี้มั้ง เดี๋ยว Notepad Word Pack อ่า ไปนึงนะครับ <coughs> เอา เป็นสักคนละอันละไหนว่าอันไหนอ่ะ Messenger อ๋อ อันนี้ อันนี้ เอ่อ Messenger อี เอ็น อ่านถูกวะ Message Message อี เอ็น เหรอ อ่า นี่ เอ่อ ตรงว่า Register มันจะเป็นสีอะไรวะ เมื่อกี้ เขาใส่สี สีแดงเหรอ ให้เรา น่าจะประมาณนั้น เออ เนี่ย สีแดงเหรอ เออ ถ้าเราจะเปลี่ยนสีก็ได้นะ แต่ผมไม่ขอเปลี่ยน ผมไม่ชอบ ผม ชอบมาแบบต้นฉบับนะ ดีสุด โอเค ถ้าเราจะเปลี่ยนเราก็ ลบอันนี้ออก ก็ใส่โค้ดสีไป โอเคนะ ส่วนล็อกอินก็เปลี่ยนตรงนี้ เนี่ย ตรงมันใส่โค้ดสีไว้ อ่า มันง่ายๆนะปลั๊กอินนี้ เป็นหนึ่งนะครับ อ่า ส่วนคำสั่งอะไรนะครับผม เอ่อ รู้ประมาณคร่าวๆเองนะครับผม คร่าวๆ อ่า เอ่อ พิมพ์ว่า Authme อืม มันก็จะมี Authme เอ่อ อะไรวะ captcha อ่านไม่ออก ก็ Authme เอ่อ เชส เชง password Authme อีเมล Authme login Authme logout Authme pass อะไรวะ อ่า ช่างแม่งคำเถอะ Authme register แล้วก็ unregister อ่า ผมจะสอนคร่าวๆเลยครับ อ่า เราทับ เอ่อ พิมพ์ว่า slash แล้วก่อน อันแรกนะอันนี้ Authme register เป็นหนึ่งนะครับ อ่า มาแล้ว อ่า เมื่อกี้ก็ขออภัยด้วยครับ อ่า Authme register แปลว่าอะไร แปลว่า สมมุติ อืม เอ่อ เซิร์ฟเวอร์ของเราเนี่ยจำกัดให้ เอ่อ คอมเครื่องนึงเนี่ยสมัครเข้าเซิร์ฟเวอร์ได้หนึ่งเครื่อง แล้วก็แบบ เออ เพื่อน เพื่อนผมอยากเล่นอีกนะ แอดจะสมัครไม่ได้ คือมันเต็มแล้ว แบบว่าเน็ตเครื่องนึงสมัครได้ ไอ ดี หนึ่งนะครับ อ่า ถ้าว่ามาให้แอดมินสมัครให้ เราก็พิมพ์ว่า Authme register ตามด้วย player name คือชื่อนะครับ แล้วก็ password สมมติว่าผมจะสมัครให้ใคร เออ สมมติว่าเป็นอะไรดีวะ อ่า ผมพิมพ์ว่า อาร์ วัน ลองดูนะ เอาเป็นว่า password เอาเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า M แล้วก็กด enter ลองดูนะฮะ มันก็จะขึ้นบอกว่า อะไรวะ successfully register กูอ่านถูกอ่านผิดป่าวะ ทุย อ่ะ ใช่ไหมเหรอ เออ แล้วก็ส่วนผม เอ่อ ที่รู้นะ เป็นนึง แล้วก็ Authme unregister unregister อ่า คือยก เอ่อ ยกเลิกการสมัครรหัส หรือว่ายกเลิกการสมัคร ไอ ดี นี้ คือมันจะบอกว่า ไหนวะ เอ่อ ให้เราใส่ player name คือชื่อนั่นเองครับ แล้วก็จบ เมื่อกี้ผมสมัคร อาร์ วัน ไปนะครับ เออ ผมว่า เออ ผมจะยกเลิก เออ ทำไงดี แอด แล้วก็พิมพ์ว่า อาร์ วัน นะครับ ให้แอดมาทำให้นะ สมมุติ เราพิมพ์ว่า ต้องมี register อาร์ วัน แล้วกด enter ไป อ่า มันก็จะบอกว่าสำเร็จแล้วนะคะ <laughs> โอ้โห สวิตช์ logout คืออะไร เดี๋ยวผมจะบอก logout คือเป็นหนึ่ง logout อ่ะ log logout พิมพ์ถูก นี่ logout คือเราไม่ได้อยู่ในเกมนะ แต่เออ เราตัวเราอยู่ในเกม แต่ว่าเราไม่ได้ login password เข้าเกม แบบว่าไอ้พวกเด็กมันชอบเล่นกวนตีนใช่ไหม เออมันเล่นแบบเออ logout เนี่ย เราจะยิงไง แบบตัวมันยืนอยู่นิ่งเนี่ยแหละ แต่ถ้าเรา login ปุ๊บ มันจะแบบเราจะขยับได้นะ logout คือแบบเราจะออกจากเกมเลย เหมือนเราจะออกจากเกมอะไรเนี่ยแหละ เออเป็นนึงผม logout สัตว์ ไอ้ login เอาไอ้สัตว์พิมพ์ว่าอะไร อ่ะ แล้วก็ส่วนอันนี้อีกไปหนึ่ง Authme Authme login อีเมลนี่คือน่าจะเป็นแบบพวก เป็นนึงนะ อีเมลเขาน่าจะให้ใส่แบบ ของ ไอ ดี นะ ประมาณนั้นนะ คือ คำสั่งมันก็ไม่ได้มีเยอะอะไร นี่เอา อันนี้น่าจะเป็นสวิตช์แบบว่าเปิด ให้แบบ เอ่อ ปลั๊กอินทำงานหรือว่าจะปิดประมาณนี้ <laughs> ประมาณนั้น get email คือ อ๋อ เอาอีเมลจากชื่อ ชื่อของ ไอ ดี นั้น ประมาณนั้น อ่า ส่วนอีกอันนึงนะครับ อันสุดท้ายครับ ผมจะสอน ผมรู้แค่นี้นะครับ ผมจะสอนแค่นี้ ความรู้ไม่มากมายเท่าไหร่ แต่เปิดเซิร์ฟก็ พอได้ Authme change เอ่อ ใช่ป่าวะ เอ่อ Authme ไหนวะ ไหนวะ อ๋อ change password พิมพ์ถูกป่าวะ แต่ว่า change pass เอ้า password อ่า มันก็จะให้ สมมุติว่า เอ่อ member ในเซิร์ฟเวอร์เนี่ย เปลี่ยน password เอ้ย password ไม่ได้ เนี่ย สมมติว่าไม่ให้แอดทำนะ เราก็พิมพ์ว่า Authme change password แล้วก็ตามด้วย ชื่อ แล้วก็ pass ใหม่นะครับผม อ่า ไอ ดี เอ้ย ชื่อเราจะใส่ยังไงก็ได้ แล้วก็ pass pass ใหม่ โอเคนะ ส่วน member ทุกคนก็สามารถเปลี่ยนได้นะ แล้วก็พิมพ์ว่า change password เนี่ย มันจะตามด้วย ไอ ดี เอ้ย pass เก่า ส่วนแท็บต่อไปมันคือ pass ใหม่นะครับ อ่า แล้วก็เปลี่ยนไปเองนะครับ โอเค มันง่ายๆ มันไม่ยากอะไรนะครับ โอเคนะครับ ก็ หมดเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมก็ไม่ถือว่าผมจะเก่งมากเท่าไหร่ครับ ถ้าน้องๆคนไหนรู้ก็ โปรดนะครับ อย่าด่าผมเลย ผมก็ไม่ความรู้กับคนที่ไม่รู้เท่านั้นเองนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม
They say you're only young once, young once, but we live for, we die for, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for, we live for, we live for forever.